สวัสดีครับ สอนสมัครและใช้งานโปรแกรม Zoom ประชุมออนไลน์ สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ประชุมแบบด่วนๆ Join a Meeting ครับ กรอก ไอ ดี ห้องประชุม กดเข้าไปแล้วใส่รหัสผ่านเข้าสู่ห้องประชุมได้แล้ว สิ่งที่ต้องเตรียมนะ คือ Gmail Google ตัวสีขาวตัวนี้นะครับ บริหารจัดการบัญชีต่างๆครับ และเตรียมแอปเช็คอีเมล หรือคุณผู้ชมจะเข้าเช็คอีเมลผ่านเว็บ ลงชื่อเข้าใช้บัญชี Google Gmail ผ่านเว็บ Google Chrome ใครขี้เกียจโหลดแอปก็เช็ค Gmail ผ่านเว็บ การเพิ่มบัญชี Google เข้าไปที่แอปตัวสีขาว กดรูปโปรไฟล์ของ Google แล้วเลื่อนลงไป คุณพบเจอคำว่าเพิ่มบัญชีอื่น แล้วคลิกสร้างบัญชีใหม่นะครับ สามารถใช้บัญชี Google หรือ Gmail ในการสมัครโปรแกรม Zoom ได้แล้ว ในกรณีที่คุณแม่แม่ป้าป้าซื้อมือถือมาแล้วยังไม่มี Gmail นะครับ หมายถึงเด็กร้านสมัครให้ผ่านๆแล้วเราก็ไม่รู้ว่ารหัสคืออะไรนะครับ เป็น Gmail จากทางร้าน ก็สามารถสร้างบัญชี Google หรือ Gmail สำหรับส่วนตัวสำหรับการใช้งานแอปพลิเคชันเหล่านี้ได้แล้วนะครับ กดคำว่า Sign up ในคอมพิวเตอร์ขั้นตอนเดียวกันเป๊ะนะครับ โปรแกรมขนาดเล็กรันลงไปใน Windows เมื่อกด Sign up หรือสมัคร กรอกวันเดือนปี กด Set เซตวันเดือนปีเรียบร้อย กรอกอีเมลครับ กด Sign up แล้วเข้าไปยืนยันตัวตนในกล่องข้อความของ Gmail นะครับ ที่คุณกรอกเข้าไป กรณีเข้าเช็คผ่านเว็บหรือเบราว์เซอร์ Google Chrome พิมพ์คำว่า Gmail เมื่อเมื่อเจอเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องกดเข้าไป จดหมายจะถูกส่งเข้ามากล่องข้อความหลักครับ หัวข้อ Zoom ชื่อเดียวกับโปรแกรมนะครับ ชื่อหัวข้อเข้ามาแล้วจดหมาย คุณผู้ชมกด Activate Account เข้าสู่ตั้ง Password นะครับ ห้ามมีตัวเลขเรียงกัน ตัวเลขซ้ำกันอักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กมุด Password ตัว D พิมพ์ใหญ่ ก็อาจจะต่อต่อท้ายด้วยตัว R พิมพ์เล็ก จากนั้นก็ตัวเลขเอาที่คุณจำได้นะ จากนั้นอย่าลืม confirm ยืนยันนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้ว กด continue ได้เลย พิมพ์ให้ถูกต้องนะครับ ทุกตัวอักษรนะ ถ้าพิมพ์ไม่ตรงกัน มันขึ้นสีแดงก็แก้ไปตามนั้น ลองพิมพ์รหัสใหม่เรื่อยๆนะครับ เข้าสู่หน้าหน้าต่อไป ติ๊กคำว่าไม่ใช่ robot นะครับ ไม่ต้องเชิญใครนะครับ กดข้ามไปก่อน เดี๋ยวเราเข้ามาปรับแต่งภายหลังได้ สามารถใช้บัญชี Google บันทึกรหัสของคุณในการเข้าเข้าระบบภายหลังได้นะครับ กดบันทึก เมื่อลงทะเบียนเสร็จสิ้น กดออกจากเว็บลงทะเบียนเข้าที่แอปได้เลยนะครับ แอป Zoom ล็อกอินผ่านแอปอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ลงทะเบียนเสร็จสิ้นนะครับ กดเข้ามาที่แอป Zoom แล้วกดย้อนกลับเริ่มต้นใหม่คือ Sign in นะครับ หลังจากที่ระบุรหัสผ่านและอีเมลของคุณเรียบร้อย ย้อนกลับเริ่มต้นล็อกอินในแอปใหม่นะครับ จะพบกับหน้าแผงควบคุมหน้าตาแบบนี้ การล็อกอินใหม่ครั้งแรกอาจจะเข้าไปในหน้าประชุมทันทีไม่ต้องตกใจนะครับ กดออกมาก่อนนะ ต้องการสร้างห้องประชุมกด New Meeting ได้เลยนะ กด Start Meeting ได้เลย ในการตั้งค่าต่างๆ ก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับ
การเชิญเพื่อนเข้าประชุมกดสัญลักษณ์เพื่อนนะครับ จากนั้นเข้าอีเมลนะครับ ไปดูในอีเมล เขาจะมีลิงก์และ ไอ ดี การประชุมรวมไปถึงรหัสผ่าน ให้คุณจดและส่งเข้าไปในห้องแชทเพื่อนเพื่อเชิญเพื่อนเข้าประชุมนะครับ หรือคัดลอกลิงก์คลุมที่ลิงก์กดค้าง คัดลอก ส่งไปที่ห้องแชท ไลน์ หรือ Messenger ส่งให้เพื่อนได้ครับ
ในกรณีกำหนดรหัสผ่าน หัวข้อนี้นะครับ Meeting สัญลักษณ์รูปนาฬิกาครับ กด Edit ด้านขวามือ Passcode บริเวณนี้ครับ เปลี่ยนได้ตามใจชอบครับ เลข สี่ ตัวอะไรก็ได้ง่ายๆครับ สาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้า แล้วแต่ครับ แจ้ง ไอ ดี การประชุม แจ้งรหัสผ่านสั้นๆ ง่ายๆ สัก สี่ ตัวอักษร เพียงเท่านี้ก็เริ่มประชุมเรียนออนไลน์ หรือประชุมงานประชุมแล้วแต่คุณผู้ชมครับ
ช่วงท้ายก่อนจากกันไปฝากไว้นะครับ คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ